สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง พระเครื่องของหลวงปู่บุญนะครับ อ่าเป็นพระ กลีบบัว เนื้อเมฆพัตรนะครับ เป็นพระเนื้อเมฆพัตร โลหะเนื้อเมฆพัตรเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับเป็น โลหะที่มีการผสมระหว่างตะกั่ว นะครับ กับทองแดง แล้วก็จะมี ส่วนผสมอย่างอื่น แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ ครูบาอาจารย์ แต่ละท่านก็จะมี พวกประหลอดผงกำมะถันว่านยาหรือไผ่ดำหรือจะเป็นต้นหิงหายไม้โมกผาขิงดำกระชายดำ สบู่เลือดเป็นส่วนผสมแล้วแต่ละอาจารย์นะครับ เนื้อเมฆพัตรหลวงปู่บุญประวัติการสร้างเนี่ยผมก็ไม่ชัดเจนนะครับแต่จริงๆพระที่ผมถืออยู่เนี่ยต้องบอกว่า ดูเนื้อหาสาระแล้วความเก่าได้แต่เนื่องจากว่า พระอยู่ในกรอบพลาสติกก็มีการสะท้อนของเลนส์ พิมพ์นี้ก็เป็นอีกพิมพ์พิมพ์หนึ่งในเจ็ดพิมพ์นะครับ ของหลวงปู่บุญเขาเรียกว่าพระ กลีบบัว นะครับ หลังพระปิดตาเนื้อเมฆพัตรด้านหน้านี้ก็ให้สังเกตนะครับ จะเป็นรูปทรงสันฐานจะเป็นกลีบบัวปางนั่งสมาธิ นะครับ แล้วก็จะมี อ่า กลีบนะครับหรือจะเป็นลายกระดกด้านข้างขององค์พระ นะฮะ จะมีลายกระดกด้านข้างขององค์พระซ้ายและขวา นะครับถ้าเราลงกล้องลงไปเนี่ยเราจะเห็น สีแดงเหลื่อมๆนะครับเพราะเป็นพระหลอม นะฮะเป็นพระหลอมเป็นพระหล่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเอียงให้ดูนิดนึงนะครับ เนื่องจากเลนส์สะท้อนมากถ้าจริงๆแล้วเวลาเราส่งไปเนี่ยจะมีความร้อนต้องบอกว่าเป็นพระที่มีเก๊เยอะมากมายนะครับของหลวงปู่บุญพิมพ์ เนื้อเมฆพัตรเนี่ยนะครับแล้วก็ วัดอื่นๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่ทำมาเนื้อเมฆพัตรเนี่ยก็สังเกตดูได้นะถ้ามีความด้านเนี่ยด้านมากจนเกินไปเนี่ยก็จะไม่ใช่เท่าที่ผมศึกษามานะครับ แต่สำหรับองค์นี้ต้องบอกว่า ถ้า ถอดออกจากกรอบแล้วจะมีการเก็บด้านข้างด้วยเป็นพระที่ หล่อในเบ้านะครับ ตามประวัติเนี่ยที่ผมศึกษามาเนี่ยก็บอกว่าเป็นพระโรงงานที่ โรงงานสร้างมา แล้วก็ นำมาให้หลวงปู่บุญปลุกเสก ก็ไม่ทราบนะฮะว่า สมัยก่อนเนี่ย กรรมวิธีเขาสร้างเป็นยังไงแต่ถ้า ตามตามประวัตินะฮะตามประวัตินะตามประวัติเนี่ยเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยก็อยู่ประมาณสองสี่กว่า นะในการสร้างก็เป็นพระที่หลวงปู่บุญเนี่ย ท่านเนี่ย ได้ สั่งจากโรงงาน หรือโรงงานนำมาถวายท่าน นะปลุกเสกอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ทราบเพราะว่าข้อมูลเท่าที่หามานี้ก็ไม่ชัดเจนแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือ พระเนื้อเมฆพัตรเนี่ย เท่าที่สังเกตดูเนี่ยจะมีเก๊มากนะครับผมก็พบเห็นมากนะครับในพิมพ์นี้ของท่านแต่ถ้าองค์ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะ ถ้าเราลงกล้องไปโดยละเอียดแล้วเราจะเห็นมีความเหลื่อม มีความร้อนของการหลอมเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นพระที่ หล่อหลอมอย่าง อย่างปานีตนะครับ อย่างปานีตถ้าเป็นพระเก๊นี่ก็เนื้อนี่จะด้านจะหยาบ บอกอีกครั้งนะครับพระ เนื้อเมฆพัตรนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นแร่ธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วในเบ้าหลอมเนี่ยจะต้องมีส่วนผสม ของพวกว่าน นะ มีกรรมฐานมีว่านต่างๆแต่ละครูบาอาจารย์อย่างเช่นหลวงปู่ปูนาคนะ วัดห้วยจระเข้เนี่ยครับหรือจะเป็นอาจารย์ ทับวัดทองเนี่ย ก็ล้วนแต่เป็นเกจิดังๆพระเครื่องของท่านนี่ก็จะมีราคาสูงสำหรับพิมพ์นี้ก็หลังพระปิดตาจะมียันอยู่สี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมจะพยายามเอียงให้ดูนะครับว่าเราจะเห็นความเหลื่อมของโลหะ ตรงนี้นะครับ ซ้ายและขวา ลองเอียงให้ดูจะเห็นความเหลื่อมของโลหะเป็นสีแดงๆเนื่องจากเป็นเนื้อตะกั่ว ที่ผสมกับ ทองแดงนะครับเป็นส่วนผสมหลัก ต้นตำรับนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอาจารย์ หลวงพ่อนาควัด ห้วยจระเข้นะครับ แล้วก็ท่านเป็นสหายกับ หลวงปู่บุญ นะ วัดกลาง บางแก้วจังหวัดนครปฐมเป็นพระที่ราคาไม่แพงเพราะว่าที่ไม่แพงเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาจจะตรงที่ว่าประวัติไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเช่าหานี่ต้องบอกเพื่อนๆนิดหนึ่งว่า ต้องดูเนื้อหาความเก่า เป็นหลักแล้วก็ดูการหลอมการหล่อเป็นหลักนะฮะเพราะเอาเราจะเราจะ พิสูจน์อย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างยากก็ต้องดูเนื้อหา เป็นหลัก นะว่าการหล่อเป็นธรรมชาติไหมถ้าด้านเกินไปกระด้างเกินไปก็ไม่ใช่ นะครับนี่ผมจะเอียงให้เพื่อนๆดูพิมพ์นี้เรียกว่า ปางสมาธิกลีบบัว หนึ่งในเจ็ดพิมพ์นะครับหลังพระปิดตา นะครับต้องดูความเก่าให้เป็นนะครับใหม่ๆกิ๊กๆก็ไม่ใช่ถ้าแววเกินไปก็ไม่ใช่แต่ถ้าเป็นพระที่หล่อจากเบ้ากรรมวิธีปานีตชัดเจนที่โรงงานหล่อเนี่ยก็เราจะเห็น นะถ้าลงกล้องลงไปเนี่ยเราจะเห็น การเผาไหม้นะฮะ ของกระหนกต่างๆหรือตามที่ผมชี้อยู่เนี่ยตามขอบตามพื้นเหรียญเนี่ยตามพื้น องค์พระเนี่ยครับ จะมีความร้อนจะออกเป็นสีแดงๆถ้าท่านมีจะเป็นพระ ของวัดไหนก็ตามลองนำมาส่งดูได้เลย นะครับจะมีความด้านฮะ จะมีความด้านมีความแววสลับเหลื่อมกันแล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆคลื่นที่เราเห็นนะฮะ โดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นผ้าปลอมส่วนมากเนี่ยจะมีแต่ความด้านแข็งกระด้างเนื้อโลหะต่างๆเนี่ย ฮะการเผา ความร้อนเนี่ยคาบคือเรียกว่าคาบไฟผิวไฟเราจะไม่เห็น แต่สำหรับองค์นี้ถ้าเราลงไปปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นผิวไฟชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยความต่างมันก็ต้องแยกจากจุดนี้แหละครับเป็นหลัก ความเก่า นะครับความเก่า ความเก่าการเผาส่วนผสมเพราะว่าถ้าเป็นพระเก๊ส่วนมากส่วนผสมเวลาเขาทำขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่มีการปานี่จะมีความแห้ง แตกกระด้างแต่อย่างองค์นี้เนี่ยถ้าเราลงกล้องลงไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นสนิมขุม ตามพื้นด้านหลัง ที่ขึ้นมานะครับ ประวัติไม่ชัดเจนนะครับการสร้างบางคนก็บอกประมาณปีสองสี่หกศูนย์นะครับที่ราคาไม่แพง ก็อย่างองค์นี้ก็อยู่ประมาณสัก สองพัน กว่าบาท ถ้าสภาพหย่อนกว่านี้ก็พันกว่าบาทเพราะว่าเนื่องจากประวัติไม่ชัดเจนบ้างก็ว่าโรงงานนำมาเสนอให้หลวงปู่บุญ ขายหลวงปู่บุญและหลวงปู่บุญนำมาปลุกเสก บ้างก็ว่าเป็นพระที่ สร้างมาไว้ในสมัยก่อนจำนวนมากๆแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่า สมัยก่อนก็เดินทางค่อนข้างลำบากโรงงานต่างๆเวลาเขาสร้างพระเครื่องก็จะนำมาเสนอ ขายกับพระเพื่อที่จะนำไปปลุกเสกไอ้นี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับจากประวัติแต่อย่างที่พูดว่า ขั้นตอน ต่างๆเนี่ยงานก็ต้องอาศัยดูความปราณีตเป็นหลักว่า มีความตั้งใจทำไหมการหล่อการหลอมหรือการ ผิวไฟเนี่ยชัดเจนไหมเพราะว่าบ้างก็ว่า หลวงปู่บุญ สั่งบ้างก็ว่าไม่ได้สั่ง ทางโรงงานนำมาเสนอขายประวัติเท่าที่หามานะครับ ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ผมนำให้เพื่อนๆดูราคาจึงไม่สูง จริงๆแล้วต้องบอกว่าหลวงปู่บุญเนี่ยเป็นพระที่มีพลังจิตสูงนะครับ จากประวัติที่ผมเคยศึกษามาเนี่ยหนึ่งในสิบ ของพระที่มีประวัติ คือคือมี บุญบารมีมีอ่ามีเขาเรียกว่าพลังจิตค่อนข้างที่จะสูงมาก คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะฮะ แต่เพื่อนๆมีก็ลองมานำมาชมมาดูกันฮะเนื้อจะต้องออกมีโซนแดงด้วยนะครับเพราะต้องผสม กับทองแดง ถ้าไม่ออกทองแดงไม่มีผิวไฟก็ส่วนมากจะปลอมเนื้อจะด้าน นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แต่เพื่อนๆคิดว่าพอมีประโยชน์ก็ติดตามถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอข้ามไปนะครับ สำหรับพระองค์นี้ก็คือ พระกลีบบัว หลังพระปิดตาหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว ขอบคุณครับ